เปิดใจไว้เพื่อที่จะเรียนรู้ ออกเผชิญความท้าทายด้วยกัน มุ่งไปจุด
สวัสดีค่ะสมาชิกนักธุรกิจกิฟฟารีนทุกท่านสำหรับวันนี้ทางบริษัทมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราได้มีโอกาสรวบรวมข้อมูลทางธุรกิจที่เป็นประโยชน์มาฝากทุกท่านเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะและในช่วงแรกนั้นเราจะไปรับฟังเคล็ดลับและทำความเข้าใจในหลักการเกี่ยวกับอาหารเสริมและการลดน้ำหนักนะคะซึ่งในวันนี้นั้นเราได้รับเกียรติจากคุณอภิรดีธรรมสอนค่ะท่านจะมาบรรยายในเรื่องของอาหารเสริมและการควบคุมน้ำหนักถ้าท่านใดต้องการจะควบคุมน้ำหนักตัวเองให้อยู่ในระดับที่คงที่และอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะต้องนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้แล้วล่ะค่ะเพราะว่าการที่เราควบคุมน้ำหนักได้นั้นจะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีในอนาคตและยังเพิ่มความมั่นใจในหุ่นของเราให้มีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ
หมายร่วมกันตามฝัน ลองสร้างสรรค์ช่วยกันทำสิ่งดี
สวัสดีค่ะนักธุรกิจกิฟฟารีนที่รักทุกท่านเลยนะคะทั้งที่นั่งอยู่ในห้องพัฒนาผู้นำแห่งนี้แล้วก็ท่านที่จะได้ดูผ่านดาวเทียมทั่วประเทศด้วยนะคะเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ในวันนี้ค่ะเชื่อว่าน่าจะเป็นที่สนใจของใครหลายๆคน แน่นอนหลายท่านพยักหน้าเลยเพราะอะไรเพราะคิดว่าน่าจะมากกว่าครึ่งหนึ่งที่นั่งอยู่ในห้องนี้นะคะอย่างน้อยน่าจะเคยประสบกับปัญหา อ้วนหรือน้ำหนักเกินมาบ้างแล้วก็มีอีกหลายคนที่เคยพยายามจะลดน้ำหนักนะหรืออย่างน้อยเคยคิดจะลดน้ำหนักใช่ไหมคะ แล้วประสบความสำเร็จไหมคะ ไม่ โอ้โหได้ยินเสียงอย่างนี้ชื่นใจจริงๆวันนี้เนี่ยมีเทคนิคดีๆมาบอกนะคะเกี่ยวกับการดูแลรูปร่างของเราทำไมไม่ใช้หัวข้อการอบรมหรือว่าการบรรยายในวันนี้ว่าเป็นการลดน้ำหนักหรือการลดความอ้วนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยากที่จะบอกใช่ไหมคะว่าใครอ้วนใครไม่อ้วนบางคนเนี่ยไม่ต้องผอมมากนะคะอย่าคิดว่าจะต้องผอมเพรียวเหมือนนางแบบที่เดินบนแคทวอล์กแล้วถึงจะสวยจริงๆบางคนมีเนื้อหน่อยๆก็สวยนะ บางคนชี้บอกฉันเนี่ยแหละ <laughs> มั่นใจมั่นใจนะคะ ก่อนอื่นค่ะต้องดูภาพนี้กันก่อนเขาบอกว่ามันเป็นวิวัฒนาการของคนอ้วน แปลว่าอะไรคนอ้วนเนี่ยก่อนที่จะอ้วนต้องเคยมีวันที่เป็นแบบนี้มาก่อนถูกไหมคะ สังเกตได้เลยตัวผอมๆแบบนี้พอเวลาผ่านไปผ่านไปเริ่มบวมขึ้นเรื่อยๆนะไม่รู้กินอะไรเข้าไปแต่ถ้าอ้วนขนาดนี้แล้วยังไม่หยุดรับประทานจะเป็นยังไงต่อทราบไหมคะ ท่านอาจจะมีลักษณะแบบนี้ก็ได้ สวยไหมสวยมากเลยในชุดบิกินี่หรือว่าอาจจะเจอกับ girly berry แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดไปเจอพริตตี้ขายรถกระบะแบบนี้ดีไหมคะ เห็นแล้วนึกถึงอะไรคะ <laughs> บางคนบอกแล้วเห็นแล้วหิวขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหม อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ดูแลตัวเองแล้วปล่อยให้อ้วนขนาดนี้นี่ไม่ไหวแล้วนะอันนี้ถือว่าเป็นโรคอ้วนแล้วโรคอ้วนเนี่ยเขาบอกว่าก่อนอื่นมาดูก่อนว่าความอ้วนคืออะไรคนอ้วนคือคนที่มีอะไรเยอะในร่างกาย คนที่มีไขมันเยอะในร่างกายพวกเราเป็นพวกชอบสะสมไขมันใช่ไหมคะแล้วเราก็เป็นพวกชอบประหยัดพลังงาน เบอร์5แปลว่าอะไรไม่ค่อยขยับเขยื้อนร่างกายประหยัดพลังงานเอาไว้ถ้าเกิดสะสมไปมากๆเข้าไขมันเยอะจะเกิดความอ้วนขึ้นค่ะตามปกติเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยควรมีไขมันประมาณ 25-30% คือไม่ควรจะเกิน 30% ส่วนคุณผู้ชายอนุญาตให้มีได้แค่ 18-23% แค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเกินนะคะใครได้เคยลงแข่งขันโครงการ Bye Bye Calorie ที่มีการลดน้ำหนักเราเคยเอาตาชั่งมาให้ชั่งวัดน้ำหนักกันมีตัวเลขบอกออกมาเลยว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายมีกี่เปอร์เซ็นต์น่าจะพอทราบกันบ้างนะคะจะมีเครื่องมือที่วัดออกมาได้ผู้หญิงเนี่ยเกิน 30% เมื่อไหร่ถือว่าอ้วนส่วนคุณผู้ชายโชคดีหน่อย ตรงที่เกิดมาเนี่ยมีปริมาณไขมันน้อยกว่าคุณผู้หญิงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิน 25% เมื่อไหร่คุณผู้ชายก็จะอ้วนนะคะ ลักษณะของความอ้วนมีหลายแบบอ้วนยังไงบ้างอันดับแรกเป็นคนที่อ้วนแบบอ้วนทั้งตัว คือเป็นพวกสม่ำเสมอ อ้วนหมดเลยอ้วนทั้งตัวอ้วนยังไงหน้าก็อ้วนใช่ไหมคอก็อ้วนตัวก็อ้วนแขนก็ออก พุงก็ใหญ่ขาก็ออกอันนี้คืออ้วนทั้งตัวเลยแต่มีอีกประเภทหนึ่งเขาบอกว่าเป็นประเภทอ้วนลงพุงอ้วนลงพุงเป็นยังไง ถ้านั่งอยู่แบบนี้ค่ะจะดูไม่ออก แต่อย่ายืนขึ้นมาใช่ไหมถ้ายืนขึ้นมาเมื่อไหร่จะเริ่มเห็นพุงออกมาก่อนทันทีอันนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นพวกอ้วนลงพุงซึ่งคนที่อ้วนลงพุงดูจากอะไรดูจากรอบเอวค่ะวัดรอบเอวกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำได้ไหม หรือว่าหลังสุดล่าสุดเนี่ยมันเป็นแบบคาดไม่ถึงซะแล้ว คือวัดแล้วไม่รอบคุณผู้หญิงอย่าให้เกิน80เซนติเมตรนะคะรอบเอว80เซนติเมตรประมาณ32นิ้วส่วนคุณผู้ชายเนี่ยอย่าให้เกิน90เซนติเมตรนะประมาณ34นิ้วนะคะถ้าเกินจะถือว่าลงพุงแล้วนะลักษณะความอ้วนเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าถ้าผู้ชายลักษณะจะเป็นเหมือนลูกแอปเปิล แปลว่าเวลาอ้วนแล้วจะออกยังไงกลมๆตรงกลางใช่ไหมออกมาพองๆเป็นเหมือนลูกแอปเปิลส่วนผู้หญิงเนี่ยเวลาอ้วนจะเป็นเหมือน ลูกแพรเป็นยังไงคะ คือจะออกช่วงไหนเยอะเป็นพิเศษ ช่วงสะโพกจะใหญ่เป็นพิเศษอันนี้คือความอ้วนที่เกิดขึ้นกับทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชาย ปัจจุบันนะคะเขาพบว่าความอ้วนเนี่ยเป็นปัญหาที่ร้ายแรงมากแล้วเด็กไทยในปัจจุบันค่ะ10%นะคะเป็นโรคอ้วนแปลว่ามีเด็กไทย10คนจะมี1คนใน10คนนั้นที่อ้วน นะน้อยหรือเปล่า ไม่น้อยเลย กระทรวงสาธารณสุขออกไปสำรวจดู บอกว่าเด็กไทยเนี่ยเป็นโรคอ้วนกันเยอะทำให้เป็นโรคเบาหวานกันมากขึ้นด้วย สาเหตุที่ทำให้เด็กไทยอ้วนไม่ได้เป็นเพราะว่ามาจากพันธุกรรม แต่เป็นมาจากอาหารการกินนะคะ อาหารที่เด็กไทยกินเข้าไปแล้วทำให้เด็กไทยอ้วนมากที่สุดเลยอันดับหนึ่งกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ามันคือ กล้วยทอดนะคะ หลายคนบอกของโปรดทั้งนั้นเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เด็กไทยอ้วนเพราะอะไร เพราะเกิดจากการที่เด็กไทยไม่ออกกำลังกายค่ะ ไม่ออกกำลังกายและทำอะไรกิจกรรมคือนั่งดูทีวี เล่นคอมพิวเตอร์ แล้วก็หนักไปทางอาหารฟาสต์ฟู้ด ซึ่งกิจกรรมที่บอกมาทั้งหมดอย่าว่าแต่เด็กเลยใช่ไหม ผู้ใหญ่บางคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ คือหนักไปทางอาหารฟาสต์ฟู้ดซะส่วนใหญ่ สาเหตุของคนอ้วน ความอ้วนเนี่ยคืออะไรบ้างเขาบอกอันดับแรกเลย ถ้าไม่กินจะไม่อ้วนค่ะ เพราะฉะนั้นสาเหตุแรกของความอ้วนก็คือการรับประทาน โดยเฉพาะรับประทานเข้าไปเยอะๆ เยอะเกินไป แน่นอนมันต้องอ้วนแน่ๆ วัฒนธรรมการดำรงชีวิตเกี่ยวข้องยังไง เดี๋ยวนี้เนี่ยชีวิตเราใช่ไหมคะ เคยเป็นคนไทยเมื่อก่อน สมัยก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ตอนนี้คนอ้วนมากขึ้น เพราะว่าการดำรงชีวิตเปลี่ยนไปเริ่มหันไปบริโภคอาหารตามแบบอย่าง ชาวตะวันตกกันเยอะขึ้น อาหารไขมันสูง น้ำตาลก็บริโภคในปริมาณสูง อันนี้เป็นสาเหตุความอ้วนทั้งนั้นเลยค่ะ รวมไปถึงกรรมพันธุ์ อันนี้โชคร้ายหน่อย เคยเห็นไหมคะ ที่อ้วนทั้งครอบครัว คือพ่อก็อ้วนแม่ก็อ้วน ลูกเกิดออกมา ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นะเจ้มจำมั่มขนาดนี้ น่ารักไหมคะ น่ารักแต่อย่าปล่อยให้โตขึ้นไปแบบนี้นะ จะเป็นปัญหานะคะ อะไรอีกเขาบอกยาบางชนิดก็ทำให้อ้วนได้เหมือนกัน สาเหตุของความอ้วนยังไม่หมด บางคนเนี่ยมีความผิดปกติเกี่ยวกับโรคต่อมไร้ท่อ เช่นต่อมไทรอยด์ บางคนหาสาเหตุไม่ได้เลยค่ะ กินก็ไม่ได้เยอะทำไมอ้วนเอาอ้วนเอา ปรากฏว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์มันจะมีความผิดปกติอยู่หลายแบบนะคะ มีอยู่ชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นพวกไฮโป คือฮอร์โมนหลั่งออกมาน้อยทำให้กระบวนการเผาผลาญในร่างกายต่ำ เผาผลาญได้น้อย กินเข้าไปนิดเดียวก็อ้วนค่ะ อันนี้เป็นความโชคร้ายนะคะ ถ้าเป็นมาแต่กำเนิด ความผิดปกติทางจิตใจ อันนี้หลายท่านเป็นเชื่อเลย เคยมีความรู้สึกนี้กันหรือเปล่าคะ เวลาที่เราเครียด เวลาที่เราเศร้า เวลาที่เราคิดอะไรไม่ออก เราทำยังไงกันดีคะ กิน เป็นประเภท จน เครียด กินข้าวใช่ไหม อันนี้ดีไหม นอกจากที่ทำให้อ้วนแล้วมันไม่สวยไม่งามดูบุคลิกไม่ดีแล้วเนี่ย โทษของความอ้วนมันมีหลายอย่างนะคะมันทำให้เกิดโรคได้ตั้งหลายชนิดทุกระบบในร่างกายเลยเวลาอ้วนแล้วมันเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นระบบเกี่ยวกับสมองหัวใจหลอดเลือดนะคะทุกอย่างเกี่ยวข้องกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่อ้วนเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคต่างๆมากกว่าคนที่มีน้ำหนักปกติอันนี้ล่ะค่ะเลยเป็นที่มาที่ไปของการดูแลรูปร่างของเราว่าทำไมเราต้องมาจัดการกับรูปร่างของเราจัดการกับน้ำหนักส่วนเกินไขมันส่วนเกินให้มันหมดออกไปแล้วควบคุมให้ได้นะคะให้มีรูปร่างที่สมส่วนให้ได้เพราะเราจะได้ห่างไกลจากโรคเหล่านี้นะคะโรคที่มากับความอ้วนมีหลายโรคโรคแรกเขาบอกว่าเป็นโรคหัวใจหลอดหัวใจขาดเลือดนะคะโรคนี้ทำไมถึงเป็นได้เพราะคนอ้วนส่วนใหญ่จะมีปริมาณไขมันในเลือดสูงเพราะปริมาณไขมันในเลือดสูงเป็นสาเหตุของการเกิดหลอดเลือดตีบหลอดเลือดอุดตันได้นะคะเป็นที่มาของการเกิดหัวใจขาดเลือดมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติเยอะนะคะ โรคอะไรอีกบ้างที่คนอ้วนเสี่ยงเช่นโรคความดันโลหิตสูงอันนี้พิสูจน์ได้เลยค่ะลองวัดความดันดูถ้าเวลาที่เราน้ำหนักเพิ่มขึ้นความดันจะสูงขึ้นตามไปด้วยเมื่อไหร่ที่เราผอมลงความดันจะลดลงเพราะฉะนั้นถ้าใครมีความดันสูงแล้วมีรูปร่างค่อนข้างอ้วนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากค่ะลองลดน้ำหนักดูแล้วความดันมันจะค่อยๆลดลงนะคะ โรคไขมันในเลือดสูงอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่ๆคนอ้วนต้องมีแน่ๆไม่ต้องห่วงนะคะแต่จริงๆโรคไขมันในเลือดสูงไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฉพาะคนอ้วนใช่ไหม โรคอะไรอีกโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือถ้ารุนแรงอาจจะถึงกับเส้นเลือดในสมองแตกก็ได้เพราะเกิดจากการอุดตันของไขมันเนี่ยแหละค่ะมันทำให้เกิดโรคนี้ได้เช่นเดียวกันรวมไปถึงโรคมะเร็งบางชนิด เมื่อไม่นานมานี้นะคะมีคุณหมอออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าผู้หญิงที่อ้วนลงพุงนะคะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเต้านมมากกว่าผู้หญิงธรรมดาหลายเท่าเลย หลายเท่าเลยเกิดจากความอ้วนเนี่ยแหละค่ะรวมไปถึงพวกมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายด้วยที่คนอ้วนมีความเสี่ยงจะเป็นมากกว่าโรคเบาหวานค่ะอันนี้อะไรสูงคะในเลือด น้ำตาลคนอ้วนเนี่ยค่ะทั้งไขมันทั้งน้ำตาลสูงอยู่ในตัวหมดเลยมีไขมันสูงแล้วส่วนใหญ่มักจะมีน้ำตาลสูงด้วยเพราะฉะนั้นเสี่ยงที่จะเป็นโรคเบาหวานรวมไปถึงโรคถุงน้ำดีหรือไขมันพอกตับภาพนี้เนี่ยเป็นตับของคนนะคะ ตับของคนธรรมดาควรจะเกลี้ยงเนียนๆนะอันนี้เริ่มมีสีเหลืองๆมาเกาะเขาเรียกว่าโรคไขมันพอกตับทำให้ตับของเราเนี่ยทำงานไม่ได้เสียประสิทธิภาพขาดหน้าที่การทำงานนะคะเป็นหนักๆเข้าตับทำงานไม่ได้เลยสูญเสียหน้าที่ไป ภาพนี้ค่ะเขาบอกว่า Obesity is suicide แปลเป็นภาษาไทยว่าความอ้วนคือการฆ่าตัวตายนั่นเอง เพราะว่าโรคที่กล่าวมาทั้งหมดมันจะรุมเร้านะคะ ที่ถืออยู่นี่คืออะไรคะ ไม่ใช่ยาแก้ปวดนะ แต่เป็นอะไรคะ ช็อกโกแลตใช่ไหม และที่ผูกคอตายเนี่ยผูกด้วยอะไรเห็นไหมคะ ไส้กรอกนะเขามีการศึกษากันนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยที่พบว่าคนอ้วนกันมากขึ้นทุกวันจนกระทั่งรัฐบาลต้องออกมามีโครงการรณรงค์ให้คนไทยไร้พุงนะคะ เขาก็ไปสำรวจมาดูซิทั่วประเทศไทยจังหวัดไหนบ้างที่มีคนอ้วนเยอะที่สุด ก็ไปสำรวจมาลองดูนะคะ ว่าจังหวัดของเราเนี่ยติดอยู่ใน10อันดับนี้บ้างหรือเปล่า อันดับ1เลยค่ะเขาบอกว่าจังหวัดชัยภูมิ อันดับ2คือประจวบนะคะ อันดับ3คือแม่ฮ่องสอน โดนบ้างหรือยังคะ ยัง <laughs> อันดับที่4คือเพชรบูรณ์ อันดับที่5คือนครราชสีมาค่ะ อันดับ6จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่เฮนี่ดีใจใช่ไหมคะ ติดอันดับอันนี้อันดับแชมป์ความอ้วนนะคะแน่อุตรดิตถ์อันดับ8ลพบุรีค่ะ อันดับ9นนทบุรี และอันดับสุดท้ายอันดับ10คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โอ้กรุงเทพรอด สรุปออกมาให้ฟังเป็นข้อมูลให้ทราบเอาไว้นะคะ ดูซิเราไปขยายงานจังหวัดไหนที่ติดอันดับ10จังหวัดแชมป์อ้วนที่สุดเนี่ย กลุ่มอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ยแหละค่ะ เอาไปแนะนำเอาไปขยายงานได้เลยนะคะ เคยคำนวณค่าดัชนีมวลกายของตัวเองกันหรือยังคะ ว่าคือเท่าไหร่ วิธีคิดง่ายๆว่าเราเนี่ยอ้วนหรือยังเขาบอกว่าให้คำนวณหาจากค่า BMI หรือดัชนีมวลกาย วิธีการคำนวณทำง่ายๆ เอาน้ำหนักตัวเป็นตัวตั้ง แล้วหารด้วยส่วนสูงคูณกับส่วนสูง โดยที่ทำส่วนสูงให้เป็นเมตรซะก่อนนะคะ ตัวอย่างการคำนวณบอกว่าถ้านายกหนัก 80 กิโลกรัม แต่ว่าสูง 170 เซนติเมตร คำนวณค่า BMI ของนายกค่ะ เอา 80 ตั้งแล้วหารด้วย ส่วนสูง 170 เซนติเมตรทำให้เป็นเมตรซะก่อนคือ 1.7 เพราะฉะนั้นหารด้วย 1.7 คูณกับ 1.7 ได้ออกมา 27.68 นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นค่า BMI ค่า BMI ของเราอยู่ระหว่าง 18.5 ถึง 22.9 คือยังไม่ถึง 23 ถือว่าหุ่นดีค่ะ น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดคำนวณออกมาค่า BMI ตั้งแต่ 23 ขึ้นไป แต่ยังไม่ถึง 25 นะคะ ถือว่าน้ำหนักเริ่มเกินแล้ว ถ้าเกิด 25 ขึ้นไปเมื่อไหร่แต่ไม่ถึง 30 จะถือว่าเป็นคนอ้วนค่ะ และใครคำนวณออกมา BMI 30 ขึ้นไป อันนี้เขาบอกว่า อ้วนมาก จริงๆ เรื่องลดความอ้วนไม่ยากเลยค่ะ ดูจากพลังงานเปรียบเทียบกัน ระหว่างพลังงานที่เรารับเข้าไปกับพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวัน พลังงานที่เรารับเข้าไปได้จากไหนทราบไหมคะ รับเข้ามาในร่างกายเรามีพลังงานได้มาจากไหน อาหารนั่นก็คืออาหารที่เราทานเข้าไปส่วนพลังงานที่เราใช้ก็คือกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยแหละเราต้องใช้พลังงานถ้าเกิดว่าเรารับประทานให้ได้พลังงานเท่ากับพลังงานที่จะใช้น้ำหนักเราจะคงที่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรากินเยอะกว่าใช้ มันก็จะเหลือใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาเหลือมันจะเอาไปเก็บไว้ตามพุงของเราตามต้นขาตามต้นแขนนะคะเราก็จะอ้วนแต่ถ้าคนที่อยากลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักง่ายนิดเดียวเลยค่ะกินให้น้อยกว่าที่ต้องการจะใช้แค่นั้นเองหลักการง่ายไหมคะ ง่ายไหมฟังดูง่ายง่ายเนาะแต่การทำจริงๆยากไหมยากอีกแล้วนะคะพลังงานที่เราควรได้รับในแต่ละวันเนี่ยมันแตกต่างกันนะคะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างขึ้นอยู่กับเพศแน่นอนคุณผู้ชายเนี่ยต้องมีได้รับพลังงานเยอะกว่าคุณผู้หญิงอยู่แล้วทานได้เยอะกว่านะคะวัยก็เกี่ยวข้องตอนเด็กๆเนี่ยโหวิ่งซนรับประทานเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยอ้วนสังเกตไหม กินได้เยอะนะคะเพราะมันยังเผาผลาญดีอยู่แต่พออายุเริ่มเยอะขึ้น3เลข3ขึ้นเท่านั้นแหละเป็นยังไงกินอะไรเข้าไปนิดเดียวก็อ้วนแล้วใช่ไหมคะไม่ต้องกินเยอะกว่าเดิมด้วยให้กินเท่าเดิมเนี่ยแหละแต่จะอ้วนมากขึ้น ส่วนสูงกับโครงร่างก็มีส่วนเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันสำหรับพลังงานที่ควรได้รับในแต่ละวันแต่โดยเฉลี่ยเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยให้ได้ประมาณ 2,200 มิลลิกรัมนะคะส่วนผู้หญิงให้ได้ประมาณ 1,800 ค่ะถ้าเกิดว่าอายุมากขึ้นระบบเผาผลาญลดลงปริมาณพลังงานที่เราต้องการมันก็จะลดลงไปด้วย นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลดหรือว่าควบคุมน้ำหนักจริงๆแล้วมีเทคนิคง่ายๆอยู่แค่3อย่างแค่นั้นเองค่ะอันดับแรกเราบอกว่าความอ้วนเกิดจากการรับประทานอาหารใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเราต้องควบคุมในเรื่องของอาหารควบคุมอาหารซะก่อนอันที่สองคือการออกกำลังกายอย่างน้อยต้องให้ได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยสัก3ครั้งนะถึงจะถือว่าได้รับการออกกำลังกายแล้วนะคะอันดับสุดท้ายคือการปรับพฤติกรรมให้เหมาะสม มีพฤติกรรมหลายอย่างที่ควรจะปรับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าอะไรบ้างก่อนอื่นดูการควบคุมอาหารก่อนเลย ให้ลดปริมาณอาหารและเลือกชนิดของอาหารให้เหมาะสมถ้าเราไม่อยากอ้วนเราควรจะงดอะไรคะ งดไขมันสูงๆใช่ไหมน้ำตาลแป้งของหวานรู้ทุกอย่างเลยใช่ไหม ถามนี่ไม่ต้องบอกแล้วนะคะรู้หมดแล้วหลักการเนี่ยได้ทุกอย่างแต่ทำไม่ได้แค่นั้นเองถ้าเกิดว่าเราอยากจะลดน้ำหนัก อย่างเราบอกว่าคุณผู้หญิงเนี่ยใน1วันต้องการพลังงานประมาณ 1,800 ถ้าเกิดอยากจะลดให้ได้ ประมาณ1กิโลกรัมใน10วันนั่นคือแต่ละวันรับประทานให้น้อยลงเหลือประมาณ 1,000 ค่ะถ้ารับประทานให้ได้น้อยลงขนาดนี้เมื่อไหร่ จะแน่นอนเลยว่าน้ำหนักจะลดลง และที่สำคัญที่สุดอาหารเนี่ยปกติทานอาหารกี่มื้อนะคะ4โอ้โหท่านไหนทาน4 3มื้อใช่ไหม3มื้อ มื้อไหนคะที่สำคัญที่สุด แล้วมื้อไหนที่เราอดบ่อยที่สุด ก็มื้อเช้า มื้อไหนควรทานน้อยที่สุดคะ แล้วมื้อไหนที่เราทานเยอะที่สุด ถูกต้องปฏิบัติตัวกันถูกต้องที่สุดนะคะ อาหารเนี่ยใครไม่อยากอ้วนเขาบอกว่าให้ทานอาหารเช้านะให้ทานอาหารเช้าและทางที่ดีทานให้ได้ก่อน8 โมงเช้าค่ะ จะเป็นการสตาร์ทอุ่นเครื่องร่างกายเรา แล้วทั้งวันเนี่ยระบบเผาผลาญในร่างกายจะทำงานดีไปตลอดทั้งวัน ถ้าใครไม่ทานอาหารเช้านะคะ จะลดความอ้วนไม่ได้และจะอ้วนขึ้นด้วยเพราะอะไรพอเรางดอาหารเช้าร่างกายจะปรับโดยอัตโนมัติ คือมันรู้สึกว่าร่างกายไม่มีอาหาร มันก็เลยต้องพยายามประหยัดพลังงานอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นมันจะปิดเครื่องทุกอย่างค่ะ พอตอนกลางวันเรากินเข้าไปเยอะๆ มันก็ไม่เผาผลาญแล้ว อาหารที่บอกว่าควรจะรับประทาน เขาบอกให้หลีกเลี่ยงไอ้พวกข้าวแป้งที่มันขัดขาวเรียบร้อยแล้ว ที่มันดูขาวๆน่ารับประทานเนี่ยนะคะ ให้หลีกเลี่ยงแล้วให้ทานพวกที่ไม่ขัดขาวแทน เช่นข้าว ถ้าจะให้ดีทานข้าวเลยดีคะ ข้าวกล้อง ขนมปัง ถ้าจะทานก็ให้ทานเป็นขนมปังโฮลวีตอันนี้จะได้ประโยชน์มากกว่า เพราะว่ามันมีไฟเบอร์ด้วยพวกนี้ ผักสดกับผลไม้ควรทานให้เยอะๆ ควรทานให้ได้วันละกี่สีนะคะ7 สี ก็บอกให้ทานผักและผลไม้สดเยอะๆแทนนะคะ แต่ต้องเตือนนะคะ พอบอกว่าให้ทานผลไม้เยอะๆ บางคนทานอะไร ทุเรียน มะม่วง มะม่วงอย่างเดียวไม่พอข้าวเหนียวมะม่วงด้วย อันนั้นไม่ได้ อันนั้นผิดหลักนะคะ มีอะไรอีกที่ควรทาน อาหารที่ประกอบอาหารนะคะ วิธีประกอบอาหารควรใช้วิธีต้ม นึ่ง หรือว่าอบ หลีกเลี่ยงการทอด การทอดนะคะ อันนั้นมันทำให้อะไร เราได้น้ำมันเพิ่มเข้าไปอีก ได้ไขมันเพิ่มในร่างกายมากขึ้นไปอีก อาหารที่มีไฟเบอร์สูงๆ อันนี้ควรรับประทานแน่นอน พวกหัวบุกเนี่ยมีไฟเบอร์สูงนะคะ รับประทานเถอะดีแน่ๆ ส่วนน้ำดื่มควรจะดื่มน้ำเปล่าดีที่สุด หลีกเลี่ยงให้หมดค่ะ บางคนนะคะ ทานอาหารน้อย พยายามลดน้ำหนัก แต่สงสัยจังเลยทำไมลดไม่ได้สักที เปิดตู้เย็นดูค่ะ ไม่มีขวดน้ำเปล่าเลย มีแต่อะไร น้ำอัดลม น้ำหวานใช่ไหม เพราะไม่ยอมดื่มน้ำเปล่า เพราะฉะนั้นดื่มน้ำเปล่านะคะ ดีที่สุด ไม่เพิ่มแคลอรี่ และทำให้ผอมได้แน่ๆ ส่วนการออกกำลังกายอย่างที่บอกเลยค่ะ เลือกนะคะ หาวิธีไหนก็ได้ออกกำลังกายที่มันเหมาะกับเรา เราจะได้มีแรงในการออกกำลังกาย พฤติกรรมที่ควรปรับอันดับแรกเลย ต้องเป็นคนรู้จักเลือกรับประทาน คืออย่ารับประทานไม่เลือกนั่นเองนะคะ เลือกเอาดูว่าอันไหนที่มันมีไขมันสูงเราไม่ทาน อันไหนที่มันให้พวกไฟเบอร์ ให้พลังงานแต่แคลอรี่ต่ำทานแบบนั้นนะคะ รู้จักเลือก อันดับต่อไปเขาบอกว่าห้ามเลย มีคนบางประเภท นั่งอยู่ที่ไหน จะต้องมีอะไรก็ตามติดตัวอยู่เสมอ อยู่เฉยๆไม่ได้ ใช่ไหมคะ ที่เข้าข่ายเลยที่เขาบอกว่านิ่งเป็นหลับใช่ไหม นั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นห้ามมีของขบเคี้ยวไว้ใกล้ตัว และอันดับสุดท้ายเขาบอกว่าอย่าเข้าใกล้คนที่มีพฤติกรรมการกินที่ไม่ดี ถ้าเกิดคนข้างกายเราเนี่ยเป็นประเภทชวนกินตลอดเวลาค่ะ ชวนไปเถอะจะลดทำไม ไม่อ้วนหรอกโอ้หุ่นอย่างนี้ดีอยู่แล้ว อย่างนี้เนี่ยอยู่ให้ห่างเข้าไว้ แต่ไม่ต้องถึงกับเลิกคบนะคะคบได้แต่ว่าอยู่ให้ห่างแล้วรู้จักปฏิเสธเข้าไว้ ถ้าทำได้แบบนี้รับรองได้แน่ๆ แต่ถ้าใครบอกว่า ควบคุมอาหารก็แล้ว ออกกำลังก็แล้วนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมก็แล้ว ยังไม่สามารถลดน้ำหนักได้ เรามีตัวช่วยค่ะ นั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในกลุ่มที่ช่วยลดหรือว่าควบคุมน้ำหนักของกิฟฟารีน มีหลายตัวเลย วันนี้เอาตัวไหนมาฝากกันบ้าง อันนี้เหมาะมากๆ ถ้าควบคุมตัวเองไม่ได้ คือยังไงก็หยุดการบริโภคอาหารไขมันสูงไม่ได้ ต้องบริโภคตัวนี้ เพราะว่า fat blocker มันจะไปช่วยดักจับเอาไว้ตอนที่เรารับประทานเข้าไป มันมีอะไรช่วยดักจับอยู่บ้าง ตัวแรกคือไคโตซานไคโตซานคือสารสกัดที่บอกว่าสกัดมาจากเปลือกแข็งของสัตว์ทะเลนะคะ เช่นเปลือกกุ้ง เปลือกปู พวกนี้มันทำหน้าที่อะไร เขาบอกว่ามันตัวไคโตซานเนี่ยค่ะ มันจะช่วยดักจับไขมันก่อนที่มันจะถูกดูดซึมเข้าสู่ทางเดินอาหารของเรา เพราะฉะนั้นมันดูดซึมเข้าสู่ทางเดินอาหารของเราไม่ได้ เราก็ไม่ไปเพิ่มความอ้วนนะคะ ตัวที่2คือตัวที่ชื่อว่าโพลีเดกโตส ตัวนี้เป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ พอบอกว่าเป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ลงถึงท้องเราปุ๊บลงไป